ยางแม่ปั้มเบรกกันต่อนะคะ ของมิซูมิซูชุดสุดท้ายแล้วนะคะ ของตระกูลมิซูนะคะ ตัวนี้เป็นแชมป์นะคะ สิบสามทับสิบหก number นะคะ สามหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ มีลูกยางทั้งหมด สี่ ตัว ก็ต้องถอดแล้วก็วัดตามที่ทางร้านทำไว้เลยนะคะ จะได้สั่งซื้อกันแบบถูกต้องไม่ผิดพลาดนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะ ไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเสียค่าส่งด้วยนะคะ โอเค สองตัวนี้จะเหมือนกันนะคะ มีร่อง มีร่องอยู่ที่บ่านะคะ มาดูตัวนี้ก่อนนะคะ รูใน แปดจุดห้า มิล ขอบนอกนะคะ ขอบนอกจะอยู่ที่ สิบ ยี่สิบ มิล ความหนาทั้งหมดนะคะ ความหนาทั้งหมดจะอยู่ที่ ห้า มิล ตัวนี้ตัวบางนะคะ ตัวบางรู รูในจะอยู่ที่ สิบสามจุดห้า มิล แล้วก็ ยี่สิบ มิลนะคะ นอก แล้วก็ความหนาอยู่ที่ ห้า มิลนะคะ ตัวนี้ก็ประมาณ เก้า มิล